หัวมุ่นมองกล่องนี่ครับ ปาดขาแบบไง องค์นกครับ เปิดไปตองออกแล้วเป็นจากลากอยู่ที่ที่ที่บู๊ย คุณครับล่ามไปหอดคุณฟังคุณก็มีฟังคุณก็มี คุณนะ หวานกว่าเห็ดผึ่งคุณบางชนิด ปาดครับพี่น้องเงานี่ ปาดครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอกันอีกแล้วครับกับช่องเขาป่าสไตล์ทิวครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับวันนี้ก็อยู่กับสาวแววนำเนาะครับนี่ วันนี้มาพอกันในป่าคือเก่าแล้วครับพี่น้องวันที่ได้ครับวันนี้
วันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะ
ครับวันนี้มาพิกัดได้ครับวันนี้
พิกัดป่าบ้านบกเนาะอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลจ้า
ครับผมกับมาสัมป่าบันบกคือเก่าแล้วครับแจ็คสิมานบ่ดครับพี่น้องวันนี้ไปครับไปลุ้นกับบ่าวทิวคือเก่าแล้วครับป่าบันบกครับวันนี้ โอ้ยครับพี่น้องดอกแหลกแหกหมานครับ เอ้ามันมาเด้อครับมัน บรรยากาศฝนรินๆเนาะ โอ้ย โอ้ดอกแบบงาม อืม อืม อ๋อ อีกสองครับ แม่เอ้าหล่มแล้ว โอ้ อืออืออือ ปาดครับสี่ดอกครับจุ่มเก่า ของหมูหนึ่งเจ็ดดอกครับพี่น้องกำลังมื่นตาขึ้นเลยนี่ ปาด มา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 ครับมาเก็บมานี่ ข้างที่จะมีด้วย หมอเหลี่ยมๆเลย
ดอกนี้ก่อนดอกนี้ก่อน
เอาดอกนี้เลยเนาะ ดอกใหญ่งามแฮะ
ขาสั่นๆพอดีเลยเนาะ
แม่มันกำลังอันนี้ที่เราเลยกำลังสวดออกมาเนาะ
นี่ดอกนี้ก่อน
โอ้นี่ก็แม่นเลย กำลังแสบแล้วสัน โอ้มันนี่ฝนลิ่นครับพี่น้อง เฮ็ดเปื่อนขี้ตมเด้อครับ อู้ยตัวนี้แหงใหญ่ อือหือ เปลี่ยนจักหน่อยนะครับ โอ้ไข่ก็มีตัวนี้ มันก็ขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องแต่ว่า ขึ้นแบบบ่หวือหวาเนาะโอ้จิ้มหักเลยดอกนี่
โอ้
โอ้เสียดายเด้อ เอา ไอ้สิหัวขาเพิ่นอยู่ลึกปานนี้ ผู้โอ้ อยู่ในดินเครื่องหนึ่งคุณครับพี่น้อง โหดแห้ง ครับพี่น้องมาลุ้นกันครับใจใบตองสิมีจักดอกนี่
ป๊าด จักดอกเนาะ
โอ้
ดอกแบบใหญ่เลย
เห็ดเปียกฝนหัวมุ่นมองกล้องนี่ครับ อ๋อเอาพอท่านเปิดไฟ
อ๋ออุ้ยล่มซะเนาะ
อ๋อโอ้เกือบล่มเกือบล่ม
ในทางนี้
นี่โอ
อุ้ย้
ย
ว่ามันเหยียบหรอบ่
บ่บ่บ่ คือซ้ำนี่ละคือ
หาดอกมั้ง
ดอกงามแฮง มาเก็บบัดนี้ ฝนลิ่นๆก็บ่อยู่บ่เศร้าเนาะ บ่าวทิวก็ได้โอ้อยากเก็บเห็ดครับพี่น้อง ฝนตกก็มาคือเก่าน่ะ
อู้
ดอกใหญ่แห้งเลยดอกนี้
จะบานแล้ว
ใหญ่กว่าเห็ดระโงกขาวบางดอกอีกเนาะ
อืม
สีงามขนาดครับอุ้ย สองดอกเลยครับนี่ เห็นบ่ นี่ สีดีขนาด อืมเหลืองหอยๆเลย กำลังสีบานเนาะดอกหน่อยแห้ง หกเหลืองดอกนึงครับ เลาะไปเรื่อยๆสามม้านครับพี่น้อง นี่ครับมาขอเห็ดผึ้งแดงขาลายครับ อุ้ย
กำลังออกใหม่เนาะ
ป๊าดแต่พี่น้องขาแบบนี้ โอ้ ป๊าดขาแบบไงครับอุ้ยอุ้ยพุ่นพุ่นพุ่น ดอกคุณยังขึ้นนอนคอรอเนี่ยเนาะ <laughs> ขึ้นบ่ได้บ่นี่ โอ้มันขึ้นบ่ได้ นอนคดคอรออยู่ ต่อจากเห็ดละโงกเลยเนาะเห็ดละโงกออกบ่กี่มือเอง แดงครับ คุณนะขาเพิ่น รสชาติแซ่บแห้งเด้อครับนี่ รสชาติหวานอร่อย เบิ่งขาเหลืองหนากินขนาดครับ อุ้ย ดอกแบบใหญ่ครับนี่ สามดอกอุ้ยนี่รูปหัวใจครับพี่น้อง <laughs> อ๋อครับพี่น้องมาพอเห็ดองค์นกครับเปิดไปตองออกแล้วเป็นจากลากอยู่ที่ที่ที่อุ้ย คุณครับล่ามไปหอดคุณฟังคุณก็มีฟังคุณก็มีครับเป็นดอกขาวอยู่ อ๋อโอ้มาเก็บเลยเด้อครับอันนี้ โอ้ย เบิ่งดอกเห็ดตุปุตุปุอยู่คุณ ออกต่อเนื่องเลยบานนี้คันได้ออก ปาดขา ผมนี่ขาสันๆเนาะ ผมได้เนาะมันเคยออกครับ ว่าที่จะได้เลาะอีกได้บานนี่ อืม ปุ่นครับมาเบิ่งทาง อุ้ย จังได้ออกคักออกแน่เด้ ปุ่นนะ อืม เห็ดชนิดนี้คันมันบานละดอกมันสิบ่ทนเด้อครับพี่น้อง ถ้ามันจุ่มๆแนวนี้อุ้ยแข็งดีครับ รสชาติหวานคือกันเด้นี่ หวานแห้งพร้อม อุ้ย พุ่นนะ หวานกว่าเห็ดผึ่งพุ่นบางชนิด ดอกแบบใหญ่เลยอ้วนตุปุอยู่ อ้าพี่น้องครับโอ้ยเรียงแถวอย่างสวยงามเนาะ เอ้า ทำทำเพลงแล้วครับเก็บหลวดแล้วบัด นะโอ้ย เห็ดมันใหญ่มันแต่ในดินครับเห็ดชนิดนี้ มันละเด้อบาด โอ้ยขางัดออกเลยครับ พุ่นนะ อืม สุดยอด ดอกนั้นหน่อยเอาไว้เนาะ โอ้ยจุ่มนี่ ดอกน้อยๆเอาก่อน มันได้อันนี้แล้วครับ อุ้ย ปาด อุ้ยขาเห็ด โผดแห้งครับพี่น้อง อุ้ยเบิ่งทีละจุกุอยู่ อันนี้มาพอเห็ดองค์นกคุ้มบังหันนี่ครับ เราจะไปหาเลาะต่อแล้วครับบัดนี้ เห็ดละโงกกระไดเนาะ อืม แดงจึงคืงเลยครับนี่ อีกดอกหนึ่งครับ พาด พาดพี่น้องเงานี่ เห็ดผึ่งหวานครับโอ้ย เงาบักใหญ่มีสามดอกครับอยู่เงาเดียวพาด พาดเห็ดผึ่งเขาครับ โอ้ยบานแล้วอืม เห็ดผึ่งเขาใหญ่ครับนี่ พาดคือมีดอกเดียวเนาะ พี่น้องครับมาเลาะป่าไฟใหม่พอเห็ดผึ่งแดงขาลาย ปาดไฟใหม่ก็ยังอยากออกอยู่ โอ้ พุ่นพุ่นดอกหนึ่งจุ่มๆทางไป หุ่มเห็ดเคยเก็บมาเบิงป่าไฟกับไหม้เบิดครับพี่น้องโอ้ตะลิโตนป่า บ่หมุมแหลงจ่อยเนาะนี่บักงามหนึ่ง ป๊าดครับพี่น้องไฟใหม่เบิงมันออก โอ้ยเอาไว้เป็นเสือเนาะมุนอุยปุ๋ยเลย มันเถาเลย ให้เป็นเสืออยู่นี่แล้วครับ พุ่นทางพุ่นก็เถาละ พุ่นพุ่นพุ่นตัวพุ่นจูมอยู่ไปไปเบิ้งตัวพุ่นครับพี่น้องนี่ดอกจูมเพิ่นอุ้ยหลอนๆเลยเนาะบ่มีหญ้าบ่มีหยังเลย นี่ครับพี่น้องมาหอดหงเห็ดผึ่งแดงขาค้นนะครับ อืม หกขาวหน่อย โอ้ยพอดีงามเลยซ้ำนี่ หัวกำลังเหลื่อมๆครับ ปาด ปาดครับพี่น้องไตใบตอง โอ้ยขาแบบอ้วนบลักกักเลย ปาด อุ้ยดอกนี่ หืมเป็นอยู่ไตใบตองตัวนี้เบิ่งครับ ปาดครับพี่น้อง เงาหนึ่งสามดอกนั่น ดอกหนึ่งบ่ขึ้นมาน้ำมูจะ โอ้ยเบิ่งทีละ แต่ว่ามันห่างกันแห้งครับมันเหลือมบ่ายเลย อีกดอกหนึ่งครับ ปาดงามแห้งขาตรงทีเลย อืม พุ่นนะขาเพิ่น งามแสบขนาดครับนี่ อืม ปาดครับ หัวโผล่ละเอาแต่ซุ่มมันโผล่เนาะ โอ้ครับพี่น้อง ดีดีแห้ง โอ้ขาสั่นๆอยู่ไตใบตอง เอาละครับพี่น้องได้เวลากลับบ้านแล้วครับมาเบิ่งผลงานกับบ่าวทิวครับมื้อนี้ โอ้ยหมานบ่แห้งแต่กับหมานอยู่ครับผมได้เห็ดอยู่เนาะกระตานี่ก็สิเป็นเห็ดองค์นกครับเห็ดเผิงแดงขาลาย เห็ดเผิงแดงขาขนครับนี่ รวมๆเลยครับเห็ดรวมๆครับตานี่ ตานี่สิมีแต่เห็ดละโงกล้วนๆเด้อครับนี่เบิ่งมาหาแต่เด็กจนเห็ดงอกเบิดแล้วเนาะ เอาก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับตอนนี้เพราะว่ามันสวยกับค่ำแล้ว ครับผมก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิปนี้ทุกคนครับถ้าชอบคลิปนี้จึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่เป็นกำลังใจให้บ่าวทิวด้วยครับ สำหรับวันนี้บ่าวทิวสิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ